สวัสดีครับมาพบผมเฮียเบิร์ดล้มโต๊ะอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์พบกับบรอนบี้คู่นี้จะแข่งกันวันที่ 12 พฤษภาคมเวลาตี 1สนามที่แข่งคือสนาม MCS Arena บ้านของมิดทิลแลนด์สถิติการเจอกันของทั้งสองทีม 5 นัดล่าสุดในการเจอกันเป็นทางด้านของมิดทิลแลนด์เอาชนะไปได้ 2 เกมบรอนบี้เอาชนะไปได้ 3 เกมสถิติ 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์เอาชนะคู่แข่งไปได้ 4 เกมเสมอ 1 เกมส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างบรอนบี้ เสมอคู่แข่งไปได้ 1 เกมแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม เจ้าถิ่นมิดทิลแลนด์ภายใต้การคุมทีมของโบแฮนริกสัน ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องโดยผลงานนัดที่ผ่านมาพาทีมบุกไปชนะอันบอก ไปด้วยสกอร์1-2ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเอเลียสฟาฟ โอลาฟสันเพียงรายเดียวเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บโดยนัดนี้คาดว่ากุนซือใหญ่อย่าง โบเอริกสันจะจัดทัพในระบบ 3-4-3 พร้อมวางกุสตาฟ อิซักเซน เอ็นเวิร์ด ชิลูเฟียและอันเดรสเดรยอร์เป็นทีเด็ดในการล่าสกอร์ส่วนทีมเยือนอย่างบรอนบี้ภายใต้การคุมทีมของนิวเฟรเดริเซนถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างแย่โดยผลงานที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอกับโคเปนเฮเกนไป1-1ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเควินเมนซาเพียงรายเดียวเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บโดยนัดนี้คาดว่ากุนซือใหญ่อย่าง นิส เฟรเดริกเซนจะทำระบบ 4-3-1-2 พร้อมวางมาทิอัสคริส กาเดนกับ มาโกดิฟโควิดเป็นคู่กองหน้าคอยล่าสกอร์นัดนี้เชื่อว่ามิดทิลแลนด์ต้องเปิดบ้านเอาชนะบรอนบี้ได้แน่เพราะว่าพวกเขามีมาตรฐานและศักยภาพของทีมที่เหนือกว่าบรอนบี้อยู่มากแถมฟอร์มการเล่นของทีมยังร้อนแรงหลังพาทีมไร้พ่ายมา 7 นัดติดและเก็บชัยมาได้ถึง 6 นัดซึ่งต่างจากทางด้านของทีมเยือนอย่างบรอนบี้ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเอาซะเลยและหลังพาทีมไม่ชนะใครมา 9 นัดติดและสะดุดแพ้ไปถึง 7 นัดโดยเกมรับของทีมถือว่าหละหลวมมากๆทำให้นัดนี้ค่อนข้างมั่นใจว่ามิดทิลแลนด์ผ่านสบายเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะบรอนบี้ได้แน่สกอร์ที่คาดผมคาดว่ามิดทิลแลนด์จะชนะบรอนบี้ไปได้ด้วยสกอร์3-1เฮียเบิร์ดฟันธงครับวันนี้จัดมิดทิลแลนด์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม